Good morning สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้เราก็จะมาเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษกับครูกิ่งนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องหลักการใช้ Verbtobe ว่ามันใช้ยังไง มันต้องใช้กับอะไร ถ้าหากว่านักเรียนท่องบทอาขยานนี้ได้ นักเรียนก็จะสามารถทำใบงานทำแบบฝึกหัด ทั้งยังทำข้อสอบได้ด้วยนะคะ เราลองไปดูบทอาขยานได้เลยค่ะ บทอาขยานนี้บางชั้นครูก็เคยพาท่องไปแล้วนะคะ นักเรียนก็พอจะมีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ Verb to be มีคำ is am are เป็นกริยาช่องหนึ่งพึงจำไว้ He she is ใช้คู่ is am คู่ I are นั้นไซใช้คู่ you we they คนคนเดียวของสิ่งเดียวเราใช้ is มันเป็นกฎกำหนดมาอย่าสงสัย คนสองคนของสองสิ่งยิ่งขึ้นไป จงวางใจใช้ are อย่าลังเล ค่ะ บทอาขยานก็จะมีแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆไปลองฝึกท่องมาให้ได้นะคะ เรามาดูหลักการใช้ Verbtobe กันนะคะว่ามันแตกต่างกันยังไง เรามาดูประธานกันนะคะ ประธานก็คือ subject นะคะ ครูก็จะให้ตัวย่อเป็นตัว S นะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็นคำกริยา ก็คือ verb นะคะ ครูก็จะให้ตัวย่อเป็นตัว V นะคะ เรามาดูส่วนของประธานนะคะ ถ้าประธานเป็น I กริยาตามหลังประธานจะต้องเป็น am เสมอค่ะ ถ้าประธานขึ้นต้นด้วย he she it กริยาตามหลังประธานจะต้องเป็น is ถ้าประธานขึ้นต้นด้วย you we they กริยาตามหลังประธานจะต้องเป็น are ไหนใครพร้อมแล้ว ไปดูตัวอย่างใบงานกันเลยค่ะ เรามาดูโจทย์ข้อหนึ่งเลยนะคะ โจทย์ข้อหนึ่งถามว่า she the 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 your music teacher นักเรียนเห็นอะไรในประโยคคะ ประธานของประโยคนี้คืออะไรคะ คือ she นะคะ she คือประธาน ครูจะใส่ตัวย่อ s ก็คือ subject นะคะ คำต่อมาอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า your music teacher เรามาดูคำนามคำว่า teacher teacher เติม s ไหมคะ teacher ไม่เติม s แสดงว่า teacher มีกี่คนคะ คนคนเดียวของสิ่งเดียว เราใช้ is แสดงว่าข้อนี้ตอบคำว่า is นะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อ สอง กันนะคะ โจทย์ข้อ สอง เขาถามว่า we good friends ประธานของประโยคนี้คือคำว่าอะไรคะ เราเห็นคำว่าอะไร คำว่า we นะคะ we คือประธาน ครูจะใส่ตัวย่อ s ที่แปลว่า subject นะคะ คำต่อมาอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า good friend นะคะ แสดงว่าพวกเรามีเพื่อนยังไงคะ มีเพื่อนที่ดี คำว่า friend เติม s ไหมคะ เติม s นะคะ แสดงว่าเพื่อนที่ดีของเราเนี่ย มีกี่คนคะ เออ มีหลายคน ข้อนี้ตอบ are นะคะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากค่ะ มาดูตัวอย่างข้อ สาม ค่ะ ข้อนี้โจทย์จะต่างจากข้ออื่นๆ ก็คือ ประธานของเขานะคะ จะไม่ได้ขึ้นต้นด้วย I he she it you we they เพราะฉะนั้นนักเรียนจะงงว่า ตอบอะไร ตอบยังไง เดี๋ยววันนี้ครูจะพาวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้นะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่ สาม ค่ะ โจทย์ข้อ สาม ถามว่า My father and I in the room เราดูคำเชื่อมก่อนนะคะ คำเชื่อมคืออะไร คือคำว่า and นะคะ and แปลว่าอะไร และ และมันใช้กับกี่อย่างคะ ใช้กับสองอย่าง เพราะฉะนั้น my father and I แสดงว่ามีใครคะ มีพ่อและใคร I ฉันนะคะ แสดงว่าประธานมีกี่คน สองคน ถ้าประธานมีสองอย่างหรือสองคนขึ้นไปนะคะ เราจะต้องตอบอะไรคะในข้อนี้ ตอบ are นะคะ เก่งมากค่ะ ใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ Goodbye.